สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักในช่อง Channel natcha แปดสิบหก Tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณัชชาอีกแล้วเช่นเคยในคลิปทำนายดวงความรักความสัมพันธ์การงานการเงิน อ่า ช่วงนี้ไม่รู้ว่า YouTube เป็นอะไรเนาะแม่หมอดาวน์โหลดคลิปไปสองคลิปแล้วแต่มันโหลดไม่ได้เลย ลองดูคลิปใหม่วันนี้อีกนะคะ ว่าจะโหลดได้ไหมนะคะ ก็คิดถึงทุกท่านคิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้ก็พยายามที่จะทำคลิปให้และพยายามที่จะดาวน์โหลดให้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม การกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักเป็นกำลังใจให้กันเลย คอมเมนต์ที่บอกเล่าเรื่องราวของคุณ ทำให้แม่หมอได้เข้าใจของแต่ละท่านแต่ละคนมากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่เจอในสิ่งที่เป็น ไม่ว่าเราจะเจอในเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนมี กำลังใจหรือมีแรงผลักดัน ในมุมมองในทิศทางที่ดี จะทำให้เราก้าวผ่านในเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาทำหัวข้อ topic ที่ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้ เขาอยากเจอเราไหม คือผู้คุณน่ะ หรือเขาคนนั้นน่ะ เขาอยากเจอ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าของคนคนนั้น และลืมตาขึ้นมา คุณชอบพลังงานของคริสตัลสีไหนนะคะ คุณเลือกในสิ่งที่คุณชอบ สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีเขียวนะคะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ เข้ามารับชมรับฟัง จะมีคลื่นความถี่ตรงกันในวันนี้เป็นอะไรที่ได้เจอคลิปนี้ ขอการกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอหน่อยนะ เพื่อจะได้อยู่ด้วยกันเป็นนาน เพราะว่าแม่หมอทำคลิปทุกๆวันนะคะ ในการอัปเดตในคลิปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอเค ตาม topic ต่างๆนะคะ อันนี้เราไปกันเลยนะ ตั้งจิตได้แล้วไปกันเลยนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม ไปเลยนะคะ เอาหนึ่งก่อนเสมอ ไป ในช่องนี้เราจะเช็คพลังงานก่อนนะคะ พลังงานตัวตนของคุณและพลังงานเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่คุณเจอนะคะ โอเค Six of Pentacles The Moon ห้าดาบ The Star The Emperor โอเค เหมือนตอนนี้ คุณอาจจะเป็นช่วงของการทำบุญ หรือเป็นช่วงในการที่ได้ช่วยเหลือใครสักคน หรือช่วยเหลือ คนรอบข้าง หรือเหมือนหรือตัวคุณเองก็เหมือนต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล คือมันเป็นพลังงานได้แบบทั้งสองอย่างในสิ่งที่เป็นนะคะ หรือคนที่คุณรักหรือคนที่คุณดิวอยู่ อาจจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสิ่งที่ผ่านมาหรือความสัมพันธ์ แต่คนคนนี้ คือ คุณรู้สึกว่า ตอนเนี้ยเขามีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณ หรือมีเรื่องราวของคุณ ความรักของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนี้เป็นจุดตกในสถานการณ์ของความคลุมเครือ ไม่ชัดเจน เหมือนคุณแบกรับความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์นี้เพียงผู้เดียว เหมือนตัวเขาไม่ได้ที่จะปรับตัวหรือตัวคุณเหมือนมีความหวังมีความฝันอยู่เพียงฝ่ายเดียวไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนคุณรู้สึกแบบนั้น และคุณรู้สึกว่าเขาเองอ่ะเหมือนละทิ้งหรือทิ้งความรู้สึกให้เราเหมือนสงสัยหรือเป็นพะวงพวังอยู่กับตัวเองเพียงคนเดียวโดยที่ไม่ได้รับการที่คำตอบหรือรับอะไรที่ชัดเจนจากเขา แต่ตัวคุณน่ะก็ค่อนข้างที่จะมีความหวังกับเขาหรือรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วพยายามที่จะปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อหรือมันมีหวังต่อไปข้างหน้าได้อย่างเงี้ยค่ะ อืม หลายๆอย่างเนาะที่เป็นที่เป็นนะคะ โอเค ถ้าพลังงานคล้ายๆแบบนี้ไปต่อนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็รอดูอันต่อไปนะจ๊ะ โอเค เรามาดูว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ พลังงานความรักที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ อืม สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ อ่า อ่า มาดูค่ะ ห้าเหรียญหนึ่งถ้วย King of Cup และสิบเหรียญและ Queen of Pentacles สถานการณ์ตอนนี้ตัวตนของเขาเหมือนเขาไปตกอยู่ในที่นั่งของความลำบากในเรื่องของการเงิน เหมือนเขาเองไปโฟกัสหรือประคองตัวเองไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากิน แต่ในความรู้สึกที่เขามีกับเรา เขาก็มีความรู้สึกที่นึกถึงคิดถึงแล้วก็ชอบเราอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในเวลาขณะนี้เหมือนเขาเองกำลังตัดสินใจกับความสัมพันธ์ หรือกำลังคิดพินิจพิเคราะห์อยู่กับความที่ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปยังไงต่อ อยู่กับความไม่ชัดเจน อยู่กับความที่แบบว่าไม่แน่ใจในในตัวตนของคุณ หรือไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในสิ่งที่เขารู้สึก อืม แต่ในใจเขาเองก็ยังมีความรู้สึกแบบว่ามีความหวังหรือก็ชอบหรือรู้สึกดีๆกับเราอยู่ในในหัวใจที่เขามี เขาก็ว่าเหมือนคุณกับเขามันก็มีอะไรที่ดีๆต่อกัน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่เท่าที่เห็นมันเป็นพลังงานของเรื่องของการเงินเรื่องของการงาน ไม่ว่าคุณหรือเขาอาจจะเป็นไวซ์เวอร์ซ่าก็ได้ มันเหมือนการช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องทั้งความรู้สึกและเรื่องของการเงิน การช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ อืม เขาก็มองว่าคุณอ่ะดีกับเขามากๆ คุณ คุณมีน้ำใจ คุณเป็นคนที่ดีกับเขา ให้กำลังใจเขา ช่วยเหลือเขา อะไรประมาณนี้ เขารู้สึกซาบซึ้ง อืม แต่ในความรู้สึกในความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง เขารู้สึกว่า มันเหมือนความแตกต่าง ความไม่ทัดเทียม เขารู้สึกไม่มั่นใจและก็รู้สึกลังเลกับความสัมพันธ์นี้นะคะ กับเรานะ แล้วเขาเป็นยังไงกับเราต่อคะ ขอดูซิเขาเป็นยังไงกับเราต่อ อืม โอเค ว้าว อืม แต่จริงๆในใจเขาก็รักคุณแหละค่ะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆ มันไม่ใช่แค่ว่า มันเกิดจากการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้ หรือผลประโยชน์กันอย่างนี้อย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเพราะพวกคุณเหมือนคุณกับเขาอ่ะ มัน เขาเองรู้สึกว่าคุณเอง เขาอะรู้สึกกับคุณ ว่าคุณอะเป็นอะไรที่ผูกพัน เป็นอะไรที่ดีต่อกันมา บางคนก็คบกันเป็นคนรักเก่า เป็นคนที่อายุน้อยกว่า เป็นคน มันเป็นความรู้สึกเหมือนคนในอดีตชาติ หรือมันมีอะไรที่มีความรู้สึกว่าเหมือนถูกชะตาถูกใจ เข้าอกเข้าใจแล้วมีอะไรที่ไลฟ์สไตล์หรือ มีความชอบมีความอะไรที่มันเหมือนกันชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน อืมเขาก็รู้สึกอย่างนี้กับคุณเขารู้สึกรักคุณแล้วเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณมาก แล้วเขาก็รู้สึกว่าบางทีเขาก็ อยากจะตัดสินใจหรืออยากจะปรับตัวเองเพื่อพัฒนาให้มีฐานะที่มันดีขึ้นมีความมั่นคงที่ดีขึ้นเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่ออะไรประมาณนี้นะคะโอเค แต่มันก็มีคืออย่างที่ว่ามันเป็นความลังเลความไม่มั่นใจมันเรื่องความแตกต่างอาจจะอายุช่วงวัยแล้วก็ของฐานะเรื่องของการเงินเขาก็เลยรู้สึกว่ามันมันเหมือน ไม่แน่ใจว่ามันจะไปได้ไหมแต่ใจลึกๆแล้วน่ะเขายังไม่ได้อยากจะไปจากเราหรอกเขายังอยากจะรักเราอยู่เขาอยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้อืมนะในกับเรานะคะโอเคเป็นว่าเขาน่ะยังคิดถึงยังรักยังรู้สึกดีๆกับเรายังมีเราอยู่ในหัวใจของเขาในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วเขาอยากเจอเราไหมขอดูค่ะ เขาอยากเจอเราไหมคะ โอ้โฮ เขาอยากเจอคุณมากๆนะคะ อืม เขาพยายามที่จะหาเวลาหรือพยายามที่จะประคองเรื่องราวต่างๆหรือเรื่องราวที่แบบบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถพูดให้กับคุณได้รับฟังได้เนาะเขาพยายามที่จะเคลียร์งานเคลียร์ภาระหน้าที่เคลียร์ความรับผิดชอบหรือภาระเรื่องเงินภาระเรื่องของการงานหรือระยะทางเหมือนช่วงนี้เขาต้องใช้ความรู้ความสามารถหรือรวบรวมสติปัญญาในการทำงานเยอะในการแก้ไขปัญหาชีวิตอืมบางท่านก็ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานโยกย้ายงานหรือเปลี่ยนแปลงสถานะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินนะคะตำแหน่งหน้าที่ก็อาจจะยุ่งๆหน่อยเหมือนเขาแบบว่า เหมือนเมื่อเขาสะสางอะไรเสร็จปลดปล่อยอะไรเสร็จเขาจะรีบมาหาคุณทันทีเขาคิดถึงเขาอยากเจอคุณนะอืม แล้วเขาจะเป็นยังไงกับเราอีกคะในอนาคตเนี่ยเขาพยายามหางานไอ้เขาพยายามหาเงินนะคะอ่าพยายามหาเงินพยายามที่จะสร้างฐานะหรือทำอะไรให้ดีขึ้นเพื่ออยากจะอยู่ด้วยกันและกันและดูแลกันสภาวะตอนนี้เขาอาจจะมีอะไรที่ต้องตัดสินใจไม่มั่นใจอาจจะมีทางเลือกในเรื่องของงานเรื่องของตำแหน่งหรือการหมุนเงินหรือการใช้เงินหรือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ของการงานนะคะอืมโอเคก็อาจจะมีเรื่องที่เขาต้องแบกรับความรับผิดชอบโดยที่บางคนหรือบางครั้งก็เจอปัญหาที่หนักเจอปัญหาที่เหนื่อยกับเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของภาระหน้าที่นะคะแต่ในความรู้สึกที่เขามีกับเราเขายังมีเราในหัวใจนะอืมบางครั้งคุณอาจจะระแวงไปเองไหมคุณอาจจะคิดมากไปเองไหมคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาทอดทิ้งคุณหรือเขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้ใส่ใจคุณ แต่ในบางครั้งเองน่ะเขาอาจจะได้ไม่ได้มาพูดคำหวานหรือพูดอะไรกับคุณมากแต่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าเขายังรักแล้วก็ยังคิดถึงอยากจะเจอคุณอยากจะมาหาคุณแต่ด้วยภาระเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบหรือการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของชีวิตในเรื่องของงานเรื่องของเงินอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็เลยอาจจะไม่ได้แสดงความโรแมนติกกับเรามากนักนะอ่าก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าเราไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดรอคอยรอแบบมีความหวังรอเพื่อจะให้เขาเคลียร์เวลาแล้วมาเจอกันรอเวลาที่จะฟ้าเปิดหรือรอโควิดดีขึ้นนะคะบางคนก็ต่างถิ่นแดนไกลเลยเลยซะทีเดียวเนาะเอาเป็นว่าเมื่อเขาสะสางงานเสร็จสะสางอะไรเสร็จทุกอย่างเขาจะรีบมาหาคุณทันทีนะคะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณไม่ต้องคิดมากนะคะที่รักเอา ก็จบการทำนายเพียงเท่านี้ขอให้คุณพบเจอกับความรักที่ดีความรักที่คุณปรารถนานะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าต่อไปขอเก็บไพ่ค่ะแป๊บหนึ่ง แม่หมอเก็บช้าหน่อยนะคะเดี๋ยว คุณก็เลือกตาม time stamp เนาะอืม time stamp อาจจะมีพี่ๆเพื่อนๆใจดีมาทำ time stamp ให้เรา <laughs> โอเค ต่อไปผู้ที่เลือก สีชมพูอ่ะ ขอดูพลังงาน energy ของคุณค่ะว่า ตัวคุณและเรื่องราวที่คุณเจอคุณเป็นอย่างไรนะคะ อืม เหมือนคุณอยู่ตกกับอยู่ในภาวะความรักหรือความต่างของความรักระหว่างคนนี้กับคุณ คุณมีความแตกต่างกัน หรือความรักของบางคนอยู่ในช่วงภาวะของการแย่งชิง หรือมีคู่แข่ง หรือ คุณเขาอาจจะมีใครหรือใครอาจหรือคุณเองก็อาจจะมีคนของคุณ มันเป็นความรักที่เป็นคู่แข่งกันนะคะ เหมือนมีการแย่งชิง มีการแข่งขัน หรือมีการอยากเอาชนะกันอะไรประมาณนี้เนาะ อ่า หรือตัวคุณเองก็อยู่ในภาวะของการที่เหมือนต้องต่อสู้กับปัญหาต่อสู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เหมือน เหมือนคุณกับคนเนี้ย คุณนึกถึงคนเนี้ย แล้วคุณกำลังอยู่ในช่วงของเกณฑ์ของการตัดสินใจ คุณอาจจะเจอช่วงในภาวะที่คุณมีปัญหากัน แต่เขาก็ไม่ได้ไปจากคุณสักทั้งหมด เหมือนวนเวียน ยังวนเวียนอยู่ด้วยกันคุยกันวนเวียนกันอยู่ อืม เหมือน สถานการณ์อะ บาง บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่เข้าใจกัน การพูดคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ใน อยู่ในสถานการณ์ของความไม่เข้าใจ บางครั้งคุณก็รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เจอ รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เป็น เหมือนคุณ เหมือนคุณคิดว่ามันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ ในเรื่องของ ใน ในทางเดินของความสัมพันธ์แล้ว เหมือนคุณคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปได้ต่อไหม มันจะจบลงแค่นี้ใช่ไหม หรือมันจะไปต่อไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้เด็ดขาด หรือตัวเขาเองก็ยังอยู่ในภวังค์หรืออยู่ในวังวนกับความสัมพันธ์นี้ มันไม่มีความชัดเจนอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม เนาะ ขอดูว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับเรา อืม ตอนนี้เขาหันไปสนใจโฟกัสที่ตัวเองนะคะ อืม เขาเองก็เป็นคนใจร้อน อืม โอเค เขามีการเปลี่ยนแปลง พวกคุณกับเขาอาจจะมีการจบความสัมพันธ์มาแล้ว หรือการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันมาแล้วนะคะ อืม แต่ตัวเขาเองอ่ะ ถึงจะจบ ถึงจะจบ หรือพวกคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน แต่แทนที่มันจะจบและขาดกันไป แต่ก็ยังวนๆมาคุยมา มามีการติดต่อมีการสื่อสาร แต่มันก็ไม่ได้สื่อสารแบบบางครั้งก็ดี บางครั้งก็ร้าย บางครั้งก็พูดกันไม่ลงรอย อืม ในสิ่งที่เขาเป็นแบบตอนนี้เขากับ กับคุณนะ เขาอะเหมือนไปโฟกัสที่ตัวเขา เขาอาจจะคุยกับคุณบ้างในเวลาที่เขารู้สึกไม่ดีอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แค่นั้นเองนะคะ อืม แล้วเขาเป็นอย่างไร ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกคะ อืม เขาเหนื่อย เขาเครียดนะคะ เขารู้สึกก็เป็นกลุ้มใจ อ่า แต่ตอนนี้เขาพยายามที่จะปรับอารมณ์ หรือพยายามที่จะประคองตัวตน ตอนนี้เขา มองไปที่จุดหมายปลายทางของเขาแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีความลับกับคุณเยอะมากด้วยนะ เขารู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก อืม เขาไปโฟกัสที่ตัวเขา และโฟกัสที่ชีวิตของเขาซะมากกว่า เขาไม่ได้โฟกัสที่เราในเวลาขณะนี้นะคะ คนคนนี้คือได้เหมือนตัดสินใจ อาจจะมีคุยบ้าง แต่จริงๆแล้วเขาตัดสินใจแล้ว คือเขาตั้งใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์กับเรานะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเหมือนเขาเองก็เหนื่อยเหมือนรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก รู้สึกแบบว่ากุ้มใจแล้วก็เครียด ในความสัมพันธ์นี้ในสิ่งที่เป็นตัวเขาเองมีความลับกับคุณไปแล้ว ความลับเรื่องนั้นก็คงไม่ต้องพูดถึงก็คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เขาอาจจะมีใครอีกคนไหม หรือเขาไปมีใครใหม่แล้วหรือเปล่านะคะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ การเริ่มต้นคนใหม่ หรือการไปคุยกับคนใหม่นะคะ อืม เหมือนใจเขาไม่ได้โฟกัสที่เรา แต่เรา แต่ก็ยังไม่ตัดเราไปซะทั้งหมด เหมือนคุยกับเราไว้ ในส่วนหนึ่งแค่แค่นั้นเอง แต่ในหัวใจทั้งหมดมัน มันไม่เหลือให้กับเรามากถึงขนาดนั้นแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ โอเค แล้วเขาอยากจะเจอเราไหมอ่ะ เขาไปแล้วนะคะ เขาเอาไปโฟกัสที่ตัวเขาแล้วนะ เขาไม่ได้ อ่า โฟกัสที่เรา เขามีทางเลือกสองทางเลือก เขารู้สึกว่า เขาคิดว่าเขาเลือกในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะ ในเส้นทางที่เขาใช่แล้ว หรือเขากำลังหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งใหม่อะไรใหม่ๆ แต่เขาเองก็เหมือนประคองเราไว้เป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ก็แค่เท่านั้นเองนะคะ ถ้าในระยะนี้จากนี้ไปนับไปหนึ่งเดือนสองเดือนนี้ คือเขายังไม่ได้อยากจะเจอเรา หรือณตอนนี้เขาเองก็ยังไม่ได้อยากจะเจอเรานะคะที่รัก เหมือนตัวเขาอะ ความรู้สึกที่กับมีกับเราอะมันไม่มั่นคงมันไม่มีแล้วอะค่ะ เขาคิดว่าเขาตัดสินใจถูกแล้ว เขาตัดสินใจดีแล้ว เขาคิดว่าเขาเดินจากไปเป็นสิ่งที่ดีระหว่างของคุณกับเขาทั้งสองฝ่ายแล้ว แต่เขาก็มีคุยอะไรกับเราไว้บ้างเล็กน้อยเพื่อเป็นช้อยในตัวเลือกก็แค่เท่านั้นเองนะคะ อืม แต่ตัวเขาเองก็เป็นไปเจอไปคุยหรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนใหม่ หรือพบเจอกับรักใหม่อะไรใหม่ๆ ที่คิดว่าเขาคิดว่ามันมั่นคงหรือดีกว่านะคะ อืม โอเค เรามาเปิดให้คุณดีกว่าว่าแล้วคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ คุณควรทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้คะ อืม หันมาใส่ใจรักตัวเอง คุณเป็นคนที่ดีเพียบพร้อมแล้วนะคะ เดินตามความฝันอย่าเสียดายกับสิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับเรา เดินไปสู่ข้างหน้า เดินไปสู่ จุดมุ่งหมายที่คุณตั้งใจไว้ สิ่งไหนที่คุณมีเป้าหมายในชีวิตคุณหันมาโฟกัสในเรื่องของคุณจะดีกว่านะคะ คุณกับเขาเป็นไปได้ยาก เขาเองก็เป็นคนเจ้าชู้ เขาเองก็เป็นคนที่ control ยาก ถึงแม้ว่าคุณจะใช้ความดีซื้อใจเขาสักเท่าไหร่ คนคนนี้ก็ยากที่จะกลับมา ยากที่จะเห็นใจ ยากที่จะเข้าใจในตรงความสัมพันธ์นี้ เขาทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ อะไรที่มันร้าว อะไรที่มันแตกไปแล้ว บางทีมันก็ย้อนกลับคืนมาได้ยากนะคะ ฉะนั้นให้คุณไปโฟกัสที่ตัวเอง มองไปสู่สิ่งใหม่ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนใหม่ อาจจะเป็นคนราศีธาตุดิน หรือคนที่มีจิตใจที่มีศีลเสมอคุณ คนที่เขาเข้าใจคุณ หรือเห็นความดีของคุณที่คุณทุ่มเท นะคะสำหรับคนนี้ เขาเหมือนมองเราหรือคุยกับเราไว้อยู่ตรงนี้เหมือนเป็นตัวเลือกก็แค่เท่านั้นเอง ถามว่าเขาคิดถึงนึกถึงเราไหมรักเราไหมตอนนี้คือความรู้สึกตรงนั้นมันไม่เกิดขึ้นแล้ว เขาพร้อมที่จะ move on เขาพร้อมที่จะไปแล้วนะคะ อืมเขาแค่บางครั้งการคุยกันอะไรกับเรา หรือมีคอนแทคบ้างตอบบ้างคุยบ้าง เหมือนมองเราหรือคุยเราเป็นแค่ความสัมพันธ์ในตัวเลือกก็แค่เท่านั้นเอง อันนี้แม่หมออ่านตามไพ่ตามหน้าไพ่ตามหน้าอ่าที่เปิดเจอ ไม่ได้เจาะจงดวงใคร ถ้ามันเป็นเค้าโครงประมาณนั้น แล้วถ้าแม่หมออ่านไป มันมีสิ่งไหนที่ช่วยเหลือคุณได้ และทำให้คุณมีแรงบันดาลใจก้าวออกได้เร็วแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ แต่ถ้าคุณฟังแล้วไม่สบายใจก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสมันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณ เอาเป็นว่าแม่หมอเป็นกำลังใจให้ คุณมีอำนาจคุณมีพลังอำนาจเหนือสิ่งอื่นใด คุณสามารถตัดสินได้ว่าคุณจะอยู่รอ หรือคุณจะก้าวเดินออกมา นั่นคือคุณมีอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นในการตัดสินใจ เอาเป็นว่าแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่แม่หมอเห็นว่าคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อ เป็นคนที่ทำดีมากับความสัมพันธ์กับความรักกับทุกๆคนแล้ว สิ่งดีตรงนี้จะตอบแทนคุณ แต่บางครั้งความดีเอาชนะใจของคนคนนี้ได้ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า เขาเปลี่ยนไปแล้วอ่ะเขามันถึงเวลาของคุณกับเขาแล้ว มันมาถึงจุดจบจุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้น ใหม่แล้วนะคะ อืม ไม่ใช่ว่าเขาคนนั้นไม่ใช่ว่าคนไม่ดี แต่เขาเองมันมาถึงเวลาต่อให้ทำดีแค่ไหนดีก็ส่วนดี หัวใจก็ส่วนหัวใจมันแตกต่างกันไปแล้วนะคะ อืม โอเค เป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอพบเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่า หรือได้พบเจอทางออกของความสัมพันธ์นะคะ ขอให้คุณพบเจอเนื้อคู่หรือคนที่คุณปรารถนาที่คุณรอคอยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไป ผู้ที่เลือกสีเขียวนะคะ สีเขียวดูพลังงาน energy ความรักสีเขียวซิว่าสถานการณ์ที่คุณเจอตัวตนที่คุณเป็นณตอนนี้คุณเป็นอย่างไร โอเค เหมือนสถานการณ์ตอนนี้คุณกำลังพยายามทำอะไรเพื่อให้ตัวเองดีขึ้น บางครั้งคุณก็ที่ผ่านมาเหมือนคุณเหนื่อย คุณไฟคุณต่อสู้กับความรู้สึกมาพอสมควร อืม เหมือนคนที่คุณคบคนที่คุณดิวอยู่เป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือเป็นคนรักเก่าที่กลับมา แต่คุณพยายามปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกให้ ไปสู่ข้างหน้านะคะ เหมือนเรื่องราวของคุณกับเขามีเรื่องที่มันจบ มันจบ มัน มัน มันมีเรื่องราวที่จบที่เลิกรากันไปแล้ว หรือหยุดการติดต่อกันไป แต่ เหมือนเรื่องราวของคุณมันมีอุปสรรค มันมีปัญหา หรือมันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น ความ ความรักของคุณกับเขามันไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรืออ่าสู่สาธารณชนให้ผู้คนได้รับรู้ เพราะมันมีคนที่จ้องมองหรือไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อืม แต่เหมือนคุณกับเขาก็เหมือนเหมือนมีเซนส์มีความรู้สึกที่เหมือนรักกัน แล้วก็รู้สึกดีๆต่อกันนะคะ แต่ว่าตัวตนของคุณณตอนเริ่มต้นและจุดจุดตนจุด จบท้ายเนี่ย เหมือนคุณเองก็มีกำลังใจที่ดีขึ้น เหมือนมีความหวัง ให้กับตัวเองที่จะคิดว่าต้องพบเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่า แสงสว่างมันรอเราอยู่ สิ่งดีๆรอเราอยู่ อ่ะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณมีความหวังเช่นนั้น อืม มันเป็นอะไรที่ดีนะ อืม ถึงแม้ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ที่ไม่โอเคมาก็ตามนะคะ โอเค พลังงานเป็นประมาณนี้ไปต่อกันได้ค่ะ ขอดูเขาคนนั้นเขาคิดยังไงแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ โอ้ เขารักคุณนะ อ่า แล้วเขาก็รู้สึกว่า อ่า หมายปองคุณ อยากได้คุณเป็นแฟน อยากได้คุณเป็นภรรยา อยากได้คุณเป็นสามี มีความหลงใหลได้ปลื้มคุณมากๆ แต่คุณกับเขามีเรื่องราวที่ทำให้กันเจ็บปวดเหมือนหักหลังกัน หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เจ็บปวดต่อกัน การจบการเลิกรา การหยุดคุย การไม่คุยกัน ไม่ติดต่อ มันก็เจ็บ เขาก็เจ็บ เขารู้สึกว่า เหมือนเขาโดนแบบแทง แทงมากๆ แล้วเขาก็เศร้า แล้วเขาก็เสียใจ แต่เขามีความลุ่มหลงได้ปลื้ม แล้วเขาถวิลหาเรื่องการที่จะมีอะไรกับคุณ หรือความรู้สึกที่อยากจะได้คุณ โหยหา คิดถึง นึกถึง อยากได้ อยากครอบครอง อยากเป็นแฟน อยากเป็นสามี อยากเป็นภรรยา อืม แต่ใจนึงก็เจ็บ อืม โอ้โห หวังมากด้วยอะค่ะ อืม อยากให้มีความสุข เขาก็ยังพยายามที่จะใช้กลวิธีเพื่อจะครองใจคุณนะคะ ในตอนนี้นะ อืม โอเค ขอดูสิคะว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับเราอีก อืม ความรักของคุณ มันเป็นความลับ หรือมันเป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่เขารู้สึกผูกพันกับคุณ คุณก็ผูกพัน เขาก็ผูกพัน มันเป็นความรู้สึกที่เหมือน มันเหมือนพวกคุณเจอกัน มันเหมือนแบบว่า เหมือนมาเจอกันโดยที่เหมือนพรหมลิขิต หรือความรู้สึกที่ว่ามัน spark กันแล้วมันผูกพัน ถึงจะเจอกันนานหรือไม่นาน แต่มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นที่ผูกพันพัวพันกันมานะ เขาก็รู้สึกอย่างนั้นกับคุณ ตอนนี้เขาเองก็เศร้า เขารู้สึกว่าเหมือนไม่มีหวังกับคุณนะคะ แต่จริงๆเขาก็คาดหวัง แต่เขา เขารู้ว่าคุณกับเขามันมีอะไรที่เจ็บหรือมีอะไรที่จบ แต่เขายังคิดว่ามันยังมีหวังอยู่ คุณจะให้โอกาสเขาไหม หรือเรา หรือคุณกับเขาจะมีหวังต่อกันอีกไหม เขาคิดประมาณนี้กับเรานะคะ อืม โอเค ตอนนี้เขาพยายามใช้ความอดทน กับความรู้สึก บางทีอยากติดต่อ อยากสื่อสาร อยากคุย อยากมาหา อยากแสดงออกความรักก็อดทนไม่แสดงออก หรืออดทนให้คุณติดต่อ หรืออดทนให้ความสัมพันธ์นี้หาทางออก หาวิถีทางที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ได้ โอ้โห ขึ้นไพ่แต่แบบนี้เลยอะ เออ ความอยากเอาชนะ ความชัดเจน หรือความอยากจะ ใช้กลวิธีต่อสู้เพื่อ ทำให้ความสัมพันธ์มันมีจุด ที่ไปข้างหน้าได้ อืม เขามีความหวัง เขามีความฝัน เขาอยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้ไปต่อ ยังไม่อยากให้จบ หรือไม่อยากให้มีจุดจบจุดเปลี่ยน อืม ยังจะดึงดันและอยากจะทำให้มันไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม โอเค แล้วเขาอยากเจอเราไหม โอ้โฮ ทำไมจะไม่อยากเจอเนี่ย อยากจะเริ่มต้นอีกครั้ง อยากจะเจออีกสักครั้ง อืม แต่การเจอหรือการพบกัน แล้วเขายังไม่อยากจะผูกมัดความสัมพันธ์นะ อยากให้คุณกับเขาแบบว่าผ่อนคลายสบายๆ แบบเหมือนอยากคุยกันแบบเบาๆ สบายๆ ไม่เครียด ไม่ซีเรียส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืม เขาอยากเจอคุณนะ อืม ปกติตัวเนี้ยต้องรักตัวเองแล้วมองไปสิ่งแต่ แต่อนาคตของตัวเอง ตอนเนี้ยเขาเหมือนเขา เขาไปทบทวนหรือเขาไปคิดแล้วแหละว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาพยายามที่จะหาวิธี หาแนวทางทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์นี้หรือการได้เจอคุณหรือการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อนะคะ ในสิ่งที่เขาคิดเนาะ เหมือนคุณกับเขามันเป็นการมีอาจจะมีการช่วยกัน support กันหรือช่วยเหลือทางด้านจิตใจ การปลอบประโลมหัวใจหรือเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาและสามารถช่วยเหลือเขาได้ให้กำลังใจเขาได้ เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นเข้าใจในสิ่งที่เขาเผชิญกับสิ่งที่เขาไม่รู้สึกไม่โอเคกับชีวิต เหมือนมีคุณเข้ามา คุณเข้ามาเยียวยาเข้ามาช่วยเขาหลายๆอย่างทำให้เขาแบบเขาลืมคุณไม่ลงอะค่ะ คนคนนี้เขาลืมคุณไม่ลงนะ อืม โอเค เขาดูต่อค่ะว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับเราต่อ อือหือเขายังไม่อยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะเจ็บจะปวด หรือมีบางอารมณ์หรือคำพูดหรืออีโก้ทัศนคติบางอย่างที่อาจจะบางอย่างที่มันอาจจะไม่คลิกกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง การติดต่อการสื่อสารหรือการพูดจาในบางอย่างที่ไม่โอเค แต่เขาเองก็ยังหึงยังหวงยังยึดติดยังอยากจะมีคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะอ่ะประมาณนี้นะ เขาอยากเจอคุณอยากพบคุณอยู่นะคะ ทีนี้ขอดูว่าแล้วคุณจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ขอเปิดให้คุณนะ โอเค เหมือนคุณต้องตั้งสติทบทวนว่าความรักครั้งนี้จะให้โอกาสหรือไปต่อไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาจริงๆ คุณก็ทำได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รักเขา คุณก็ควรจะปล่อยกันไปนะคะ อืม เพราะคุณเองก็มีความกังวลแล้วก็มีความเครียดในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม คุณรู้สึกว่ามันลำบาก มันหนัก มันเหนื่อย ฉะนั้น เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเริ่มต้น จะให้โอกาสหรือจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้ให้ใช้หัวใจ ตั้งสติและใช้หัวใจ ถ้าคุณรักเขา ถ้าคุณรู้สึกดีกับเขา มันจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันได้ แต่ถ้าคุณคิดทบทวนแล้วมันไม่ได้เกิดจากหัวใจ มันเป็นแค่ความชอบ เป็นความลุ่มหลง ถ้ามันเหนื่อยมันหนัก คุณก็ไม่ต้องตีกรอบความสัมพันธ์ คุณก็ต้องปล่อย แล้วก็วางมันลงนะคะ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะ ถ้าคุณคิดแล้วดูแล้วว่ามันดีต่อใจ มันเป็นความรัก เป็นความรู้สึกดีๆจริงๆ อ่ะ ให้คุณเอาจากหัวใจของคุณจริงๆนะ นั่นแหละค่ะ จะได้คำตอบจากตรงนั้น และคุณก็จะสามารถให้โอกาสหรือมีทางออกกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณพบเจอกับความรักดีๆ ความรักที่สวยงาม พบเจอกับเนื้อคู่ที่คุณถูกใจถูกชะตา นะจ๊ะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย